สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้หรั่งเกรเดอร์มาอยู่ไซต์งานลาดยางครับ มาขึ้นงานดิน ก็ มาดู เจ้า 320 GC Next Gen ครับ ตักดินใส่ดำเจ้าซีรีส์500นี่ ก็ทีมงานรถพ่วงครับ ปลด ตัวลูกมาช่วยวิ่งขึ้นงานดินเราครับ เอาถอยลูกพี่ นี่ หนุ่มบิว ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วครับหนุ่มบิวเจ้า Next Gen หนุ่มบิวเป็นผู้ควบคุมครับ นี่ ก็ พอดีมี เจ้าของที่ให้ดินใกล้หน้างานอย่างนี้ก็แจ๋วเลยครับ ก็ทุกวันนี้การโยกย้ายดินก็ มีกฎมีระเบียบครับการโยกย้ายดิน พอดีเราทำงาน ตรงนี้ มีดินใกล้ๆก็แจ๋วเลยครับ นี่ ข้างล่าง เป็นดินดานครับ หรือ เขาเรียกกันว่าดินตับม้า <laughs> ฟังเสียงดูหน่อย เสียงกรึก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  ตั้งรับโดยเจ้าซีรีส์500ครับ เจ้าซีรีส์500ทีมงานรถพ่วง นี่เอา ไป ไปแล้วหนึ่งคันครับ เอางานเข้าแล้วครับ เอา คิดว่าจะไปไม่รอดครับ เดี๋ยวจะให้หนุ่มบิว ขูดเอาตัวดินดานนี่นะครับ ลงไป ขูดดินดานลงไปแล้วก็จะเอาไปเททางขึ้นหน่อยครับมันยุบยุบหน่อย สักเที่ยวหนึ่ง กรืดกรืดกรืดเลยครับ เอามาแล้วครับ วันนี้รถพ่วงปลดลูกมาวิ่ง3คันครับวันนี้ คันนี้ก็แปลงโฉมครับ อดีต F18 แปลงโฉมมาเป็นซีรีส์500ไปแล้วครับคันนี้ นี่ คันนี้ก็แปลงโฉมมาเป็นซีรีส์500อดีตเป็น F18 ครับ เป็นรถพ่วง ปลดลูกมาช่วยวิ่งดินครับ เจ้าเปอร์เฟียก็เหมือนกันครับอดีตก็เป็น F18 เหมือนกัน คันนั้นเปอร์เฟีย เปลี่ยนใส่เครื่องเดวูไปแล้วครับ แปลงโฉมทั้งสองคันครับ F18 ทั้งสองคัน เราเซตระบบใหม่ครับ วันนี้โดนรุมครับเจ้า 320 GC Next Gen 31 ครับวันนี้ 31 ไม่ได้ใบหวยนะครับ <laughs> รถดำ3ไมคโคร1ครับ หนุ่มบิวเจอดินตับมาครับชั้นล่าง ขับรถได้นิ่มมากครับไม่มีเสียง ปุ้งกีลั่นเลยครับ นี่ นิ่ม เอาไป อดีตเคยเป็น F18 ครับ นี่ฟังเสียงมันโหดเลยครับ มาอีกคันครับ คันนี้ก็ อดีตเป็น F18 เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มีลูกลากแล้วครับทั้งสองคัน อ้าวถอยลูกพี่ เอา คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกหนุ่มบิวให้ตักดินดานไปทำทางหน่อยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ